สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อใหม่วันใหม่บรรยากาศบ้านสวนนะจ๊ะเด้อ พบกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan Jumpa กาแฟหอมๆค่ะ กาแฟดำ ชื่นใจขนาดนั้นค่ะนะมา สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆก็มีแต่ความโชคดีมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ กาแฟดำกับกล้วยนะคะเนาะกล้วยส้มนะคะเนี่ย กล้วยอยู่เนี่ยค่ะที่ห้อยอยู่นำครัวเอ้ยนะ อ้ายเอามาห้อยไว้สุกพอดีกินค่ะ พอดีได้กินก่อนนั้นเมือเฮือน ก่อนกลับบ้านต่างประเทศ บ่เห็นเครือกล้วยอยู่ นี่ค่ะกล้วยสุก อ้ายก็บอกว่าอ่ะอ้ายดีเจอที่ได้โตได้กินมาว่าที่อัน แฟนเอ้ยตุ๊กตากับเอ้ยได้กินกล้วยสุกนึกว่ามันน่ะสุกบ่ทัน กล้วยส้มเด้อค่ะ แซ่บๆกล้วยจากสวนบ้านสวน <coughs> หนึ่งสองสาม <laughs> แฟนนับเลข แซ่บค่ะมากับกาแฟเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันลมพัดเย็นๆค่ะ มันเป็นตอนเช้าอยู่เนาะค่ะ อากาศยังบ่ได้ร้อน <coughs> แต่จักสวยๆมาก็เป็นอากาศร้อนนะคะ กรมอุตุเพิ่นก็บอกแล้ว <coughs> ช่วงนี้มันเป็นตอนเช้าๆนี่เป็นอากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็น ลมพัด เทมเปอเรเจอร์ก็ยังบ่ได้สูง ลางคนก็หนาวเด้อค่ะ อ้ายเอ้ยตุ๊กตาเสื้อเสียสามชั้น เบิ่งเมื่อกี้นี่ บ้าติโทว่ะ อ้ายหนาวบ่ <laughs> เอ้า ลุยว่ะ <laughs> เอ้ย เพราะว่ากำลังพอดีค่ะ พอดีแห้งนั่งแห้งกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามีบางมื้อเด้อค่ะ ใส่เสื้อแขนสั้นมาก็ได้ไปเสื้อแขนยาวอีกเอ้ย เพราะว่ามันลมโชยเนาะค่ะเนาะ แล้วมันอยู่นี่มันป่าไม้หลาย ก็เย็นค่ะ ได้ไปเสื้อแขนยาว แต่ส่วนมากก็ตอนบ่ายๆไปก็มันสิจัก 2-3 ชั่วโมงไปก็ มันก็เป็นอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ แดดจ้าๆก็ร้อนไปเลยล่ะค่ะ อบอ้าวไปเลย เมื่อวานไปซื้อกาแฟ กาแฟเอ้ยหมดเนาะค่ะเนาะ นึกว่าน่ะเอาแบบอย่างอัน อย่างผงอะนะคะ อย่างผงที่มาชงอะ เพิ่นเอิ้น Instant Coffee เนาะค่ะเนาะ ความรู้สึกก็ว่าจับถูกเลยนะคะ ว่าเอ้ยตุ๊กตาว่าจับถูกแล้ว เอามาส่งอัน เพราะว่ามันมีขวดเปล่าเยอะเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เลยบ่ได้เอาขวดมา เอ้ยก็นึกว่าเพิ่นแบบที่เพิ่นผงอะนะคะ ที่มันอยู่ติดกันเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ติดกันกับกาแฟที่ว่าอันอบร้อน อันที่มันต้มน้ำร้อนแล้วก็ละลาย แล้วก็ Instant Coffee ก็เลยหยิบมา นึกว่าเพิ่นเอามาเทใส่ขวดเอง บ่ได้อ่านเด้ค่ะ เอ้ยก็ได้ บ่ได้อ่าน เห็นว่าอัน Coffee อัน Morning แล้วหยิบมาเลย ก็นึก เออ สะดวกดี มาฮอดเฮือนเพราะว่าบ่น่ะต้ม มื้อนี้เพราะว่าเป็นกาแฟอัน กาแฟบดอันเม็ดอะนะคะ ที่เอามาใส่อันเครื่องกรอง เครื่องกรองเอ้ยเพิ่นเก็บเข้าไปนำเนื้อเฮือนแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านะ มันนะฮอดเวลากลับบ้านก็เลยทำความสะอาดเพิ่น อาทิตย์ที่แล้วก็เลย เอ๊ะ ทันเอ็นนี้พอดีอันกาแฟก็เลยหมด ก็เลยไปซื้อ ว่างั้นเถอะปะ ก็เลยหยิบมาผิด ก็เลยได้เอาเครื่องเก่า อันเครื่องกรอง อันต้มกาแฟ อันที่มีอันแต่กรอง อันที่มีกระดาษกรองออกมาใช้อีกค่ะ ก็นึกว่าน่ะได้ใช้แต่กาน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่เป็นเต ก็ก่อนเอาเมือก็ทำความสะอาดมันอีก ก็เลยบอก อุ้ย เบิ่งแม่ค่ะ เอ้ยก็นึกว่าเอ้ยหยิบมาถูกแล้วค่ะ บ่ได้อ่าน กาแฟก็แซ่บๆค่ะหอมชื่นใจขนาดนะ ก็เลยว่าที่โทรหยิบมาสองอันก็เลยการบ่เป็นเตอก็เลยเอาไปให้อ้ายอีกถุงนึงหั่น เพราะว่าเราเก็บหึงบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อนเอามาอีกก็เป็นปีๆว่างั้นเถอะ ก็เลยไปให้อ้าย <laughs> อ้ายว่าเอามาอ้ายมักว่าซั่นว่าอ้ายชอบกินว่าอ้ายชอบกาแฟแบบนี้กาแฟต้มแบบนี้ดีกว่ากาแฟอันที่ชงใส่น้ำร้อนเพราะว่า กาแฟต้มนี่เพราะว่ามันมีอัน น้ำมันที่มันไปลำไส้เนาะค่ะเนาะทำให้ การระบบขับถ่ายสะดวกแม่นบ่คะ ก็เอ้ยก็กินเที่ยงแล้วก็อยู่บ้านแต่ว่าเรามาเที่ยวก็เลยซื้อมาผสมกันเอามาสองถุงใหญ่เด้อค่ะเอ้ยก็ได้ ก็ ประมาณ2 กิโลกว่าหมดเนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากนั้นก็เอาอันกาแฟอันที่ว่า ต้มใส่น้ำมากินก็หมดก็เลยไปซื้อ อันนี้ก็หอมแซ่บค่ะ แฟนเอ้ยย่างแล้ว
Waren de varkens buiten dan?
Volgens mij is nog binnen.
Ja.
Ze,
Je hebt het niet open gedaan, het hok.
nee, hij is wakker.
Ja.
Hij is wakker. Hij heeft die wel, hij zei, eventjes de dik voor die varkentje en zij eten, opeten, zei hij, voor die naar buiten. Alle kip staan voor de deur bij zijn huis. Helemaal wachten op varken. Heel, heel leuk gezicht, hoor. แฟนเอ้ยถามหมูน้อยแต่หมูน้อยอยู่นางเนือเหือนอยู่ว่ะ พี่ไก่ก็ทาอยู่นาน ประตูหันสองสามลาบค่ะ <laughs> Ik moet zo lachen, ik dacht zo. เพราะว่าหมูน้อยเพิ่นยังบ่ออกค่ะเนาะ หมูน้อยเพิ่น สงสัยขี้หนาวแล้วยังบ่เห็นออกมาหัวออกแต่เช้าเด้อเอ้ยไปเบิ่งเมื่อกี้นี้ นั่งอันทาหมูน้อยให้เต็มค่ะอันไก่พี่ไก่อัน ก็คิดแล้วก็เพ่งเบิ่งแล้วก็เป็นตาอยากหัวเนี่ยก็บ่ได้เอากล้องไปซื่อ เห็นแล้วก็เลยโอ้ อันนี้ก็ความอันสัมพันธ์ของอันสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะเนาะที่มีต่อกันสัตว์เลี้ยงเพิ่น ประกันนั่งทาทั้งเจ้าของเสียง ทั้งอันไก่แม่ลูกอ่อนเต็มปี้ค่ะอยู่หน้าบ้านทางประตูเข้าอั่นประตูที่พี่หนูพี่หมูมันน่ะออกมานะเอ้ยแล้วคืออยากหัวค่ะ เบิ่งแล้วก็พันเผินเด้อค่ะ ปกติเพิ่นสิ อันแล่นอยู่แบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะอุดๆๆๆแล้วมันก็ไปของเพิ่นแล่นพู้นฮอดหน้าประตูแต่บ่ได้ออกเด้อค่ะ 2-3มื้อหลังอันไก่พาเข้าป่า ไก่พาหมูน้อยเข้าป่าได้อ้ายไปลัดเอาสองเทื่อค่ะเมื่อนั้น เข้าป่าพุ่นน่ะค่ะ เข้าไปแล้วมันลึกเด้อค่ะมันหายากไก่มันไปได้เนาะค่ะเนาะไก่เพราะว่าไก่มันเป็นฝูงพากันเข้าไปเด้อค่ะ โตนึงอันนั้นกำลังน่ะรอดอ้ายเลยว่าอย่าเข้าไปก็เพิ่นก็ฟังดีแล้วค่ะก็เลยพากันลบออกมาไก่ก็ออกมาหมดคือกันค่ะ <laughs> พี่หมูบ่เข้าก็เลยบ่พากันเข้า แล้วพากันมาแฮงอยู่หั้นมื้อหั้นนั้นหมดมื้ออยู่นำนาค้างอันนำ เฮียนอายอะค่ะ อายหายว่าทุกตัวอย่าพากันเข้า หมาน่ะกัดน้องหมาน่ะกัดนั่นบุญรอดกับบุญหลาย ก็คือพันเข้าใจเด้อบ่แม่นเอ่ยเว้าค่ะพากันแฮงอยู่นำเฮียนนั้นหมดมื้อก็อยู่นำบริเวณ บ้านสวนเนี่ยค่ะบ่เห็นพากันไปอีก คำไปมันอายเพิ่นฮ้องเสือบ่เข้าเด้อซิเนี่ยค่ะก็เลยพากันอยู่ หมดมื้อซื่อๆมื้อนั้นน่ะ เอ้ยคิดเอ้ยเบิ่งเอ้ยแล้วคิดอยากหัวไอ้ตุ๊กตา เข้าเจอภาษาคนคือกันเด้อค่ะ แล้วพากันนั้น หมู่น้อยก็เข้าไปนอนอันอยู่นำกลุ่มแม่ไก่แม่ลูกอ่อนเนาะค่ะเนาะหมู่น้องบุญหลายอะ ก็นอนนำกันเด้อค่ะ ก็เลยคิดอยากหัว อันนี้แฮ่งใช้วิถีชีวิต สัตว์เลี้ยงอยู่บ้านสวนเด้อฟังค่ะเบิ่งแล้วก็มีความสุขค่ะเอ้ยก็ว่าพันน่ะมีความสุขแล้วก็ตามสไตล์ของอัน พันเนาะค่ะเนาะว่าตรงๆแต่คนเบิ่งก็ยังมีความสุขคนเล่าก็มีความสุขก็เห็นแล้วเลยเมื่อเช้านี้เราไปเห็นนั้นพี่ไก่นั่งทาน้องหมูอันเต็มซองสับลาบอยู่หน้าเหียนประตูน่ะค่ะ <laughs> คิดอยากหัว อะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะ แล้วเพื่อนๆมีแต่ความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ วันสดชื่นสดใสเด้อค่ะเอ้ยกันในเอ็นนั้นเอ็นนี้ก่อนค่ะมื้อนี้เอ้ยก็มีอัน เอ้ยกับอันน้ามากินข้าวนำตอนเที่ยง เล่าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้ว่าน่ะมากินข้าวนำค่ะ เพิ่นน่ะป่นปลาทูมาแบบอาหารบ้านเฮาเนี่ยค่ะ น้าเพิ่นก็น่ะเฮ็ดขนมจีนมา เอ้ยหันเพิ่น <coughs> ธุระเพิ่นเยอะเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นอันเพราะช่วงนี้เพิ่นเป็นบุญเดือน4อยู่ บุญเดือน4อยู่แถวอันบ้านเอ้ยเนี่ยค่ะมันเป็นนั่นหมู่บ้านถัดไปเนี่ย เพิ่นไปซอยเพิ่นก็บ่ติเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเพิ่นว่างั้นเถอะ พอดีเอ้ยละโทรเอ้ยผู้นึงละโทรไปถามว่านำมากินข้าวนอกนำน้องนำเอ้ยน่ะค่ะเพิ่นละบอกว่าถ้าเอ้ยได้บ่ มื้อนี้เอ้ยไปบ่ได้เมื่อวานนี้น้าก็เพิ่นมาบ่ได้เมื่อวานนี้ว่าย้าน เพราะบ้านเอ้ยมันขับรถออกมาแล้วมัน น้าเอ้ยมันขับรถมอเตอร์ไซค์บ่ค่อยสะดวกตอนกลางคืนตอนดึกเนี่ยค่ะ เป็นตอนเลยเปลี่ยนจากตอนนั้น ตอนแลงเมื่อวานมาเป็นตอนเที่ยงมื้อนี้ค่ะ ตอนเที่ยงมื้อนี้เอ้ยก็มีเวลาเอ้ยนำมาเพิ่นว่า เพราะว่างานบุญเนาะค่ะเนาะถ้าว่าไปอยู่นำอันนั้นแล้วมันต้องช่วยเพิ่นเสียค่ะคนแถวบ้านนอกมันเพิ่นก็เป็นกลุ่มมันเนาะค่ะกลุ่มมันพวกปลดเกษียณพวกตัวมัน <coughs> วันนี้เอ้ยผู้นึงเพิ่นก็เลยว่างมาก็เลยเอ้าคันซั่นมาเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าเอ้ยบ่ได้มาหาเด้อมื้อแลง มื้ออื่นตอนเที่ยง ก็มื้อนี้ก็เอ้ยสองคน แล้วก็น้าผู้หนึ่ง อ้ายเขยหั้นจักน่ะมาบ่มาค่ะผู้หนึ่งมันติด ไปอันตีไก่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นทำมาหากิน ผู้หนึ่งก็ติดคณะกรรมการอัน ของอันวัดต้องไปวัดก็คำเพิ่นมาก็มาบ่มาแล้วก็แล้วค่ะ ก็มีแต่อัน เอ้ยสองคนน้าเอ้ยตุ๊กตาแล้วก็อ้าย เอ้ยตุ๊กตาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ไถเอ้ยก็น่ะม่วนกันนั่นล่ะค่ะ ก็เลยอันนั่นน่ะอัน เก็บหันเก็บนี่เลยว่าเอาผ้ามาซักจักหน่อยเพราะว่าแดดออกดีอยู่สินะคะ เพราะว่าวันอัน <coughs> วันจันทร์เอ้ยก็เมื่อแล้วเด้อค่ะ <coughs> วันจันทร์นี่ก็เมือขึ้นเครื่องเมือจากนี้ก็ตอนนั้นบ่าย 3 โมงนี่เอ้ยก็ออกจากนี้แล้วเนาะค่ะเนาะออกจากบ้านแล้วก็เลยมันก็เลยมื้ออื่นก็มีเวลาอีกมื้อนึง ก็เอ็ดหันเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะเคลียร์หันเคลียร์นี่ก็บ่ก็คือว่าเพราะว่าบ้านเนาะค่ะเนาะเฮามาอยู่เฮาก็ ทำความสะอาดทำหันทำนี่แล้วก็ แล้วล่ะค่ะกระเป๋าเอ้ยก็จัดแล้วมันแล้วบ่ได้มีแต่เลย ก็เลยสะดวกหน่อยก็เลยบ่ได้เอาแต่เลยเยอะหรอกค่ะเพราะว่ามัน ของมันอยู่พุ่นก็เพียบซิเนี่ยค่ะ ก็เลยอันว่าในเอ็ดหันเอ็ดนี้จักหน่อยค่ะอ่ะซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะมันน่ะเฮิงโพดก็คือมีแต่ความสุขเพื่อนๆค่ะโชคดีกันมื้อใหม่วันใหม่ทุกคนเลยนะคะเด้อสวัสดีค่ะ